มนเดินปีนองเด้อเสีย้าไปเลาะปลาออกกำลังกายไปตั้งไดไปหาเฮ็ดกันน้านีแล่ะพากไอ้พี่น้องเป็นยาดูนะดินก็เจอกวาดเลย นี่บ่เห็ดขันอมีนะคิดว่ามันมามีไผ่มาได้ทั้งนั้นน ลเลยเป็นังองนอกนะเปลี่ยนเออเธอคุยหเฮาเมื่อกี้นี่นี่แหละคยใเฮาลอดเมืกี้นี่นะจันเอามีดปาดเอาเอาตไม้น่ตัวไเอาตวเกาเอาเอามีดปาดเาันเต็มขู่คยนะ แเต็มคว้าถูกคมาเห็ดไหญ่เห็ดงามนี่ใช่หรอือไทยได้ไหมไทยได้นียโอ้มามามาเอาด้วยพี่น้องด้วยใสเห็ดงามโอ้งามแท็งงามว่า,าเอาเห็ดก่อนนี่เห็ดแต่นี่นี่ชุดคอนเห็ดหูหนูเอามีดปาดเอาไหมให้มีดปาดหัหมือผักก่อนโอ้ยนี่จะด่างงามงาม,งามใช่ใช งามขนาดปาทเถอะพี่เจ้าบ่เอาอ่ะมวยข่าวประเห,หต์ <c oughs> พี่น้องเข้าใจว่าภาษาไปคอยบอกบอกมัคือแห้งแห้งเข้าใจปัญหาไม่อยากเข้าใจดอกภาษาบอกเขาอ,ขาอะ,าขานะ้าถึงชุดช้อนง่ายไหม <In> ี่ามันก็ไดเต็มู่บเกือบแล้วหมืเต็มผัดเห็ดขาวเหมือนบุม,หหม,มีหนักเนะ้่าเเ้ยมาเจบแอวแค่ก้มดเดียวนะดพูดนะพี่ได้พดได้พี่เลยนะ่กล่เก็บเลยปลาถั่วนะยูลุม <laughs> ยูลุม มาออกร่างกายยังอเยอะเลยที่อะไรเยอะไม่กะขับรถขี่ขัดออกไปนอกบ้านกัมีแนวกินขอคนเดินไ่นอกเห็ดนี่งามๆเลยนี่ดูนี่งามๆเลยหลังจากกึ่งพอนแล้วพี่น้องเบิ่งเอาสีข้ามในบ้าน

มันออกใหม่ออกมืโน้โมชิกำลังชิออกแล้วเขาเคยิบัตรนกัจิงบานบขนนะนอันนี้มาเาได้เตไหมดบรออกไหมมดกต้องออกก้อนกับนี่เขานด้าี้นย่างแน่อหตายต้องงามต้องงาม เห็ดหูนูพี่นาะอากระพงงดตอยได้อยู่นบางมุดอะไร้างเอออ่ะมาดูบดวยนาวอป็นได้น้ากับบุพุแต่มื่อกีมีหลายเห็ดเบิ่งกุกกี้นี่โจเดียมัเบิ่งค้อนน่เบิ่งจุกบานด้ นาเอนนี่ก็พอแล้วนะเดี๋ยวนี่นี่นี่งงงามเลยเฮมืก้ราเห้มันแขงแขงงามตัวหนนะเอาลเฮ้ยแับ้ามันอ๋อโอเคไปซื้ออนซุทอนแล้วเอาล่ะหรอนีนี่ตัวนึงเอาโอเค เรื่องคอนตัวนี้ช่วงนี้มันกับบอก็แบบบอกเนาะธรรมาดามันก็คอนเห็ดสลับจลามาาบา,ากบามันด้วยจังหวะไปแล้วงูเลื้อยตัวใหญ่ว่าทางเที่ยวมันเป็นทางเที่ยวคนทางเที่ยงูจุดลางูงูมังงาง เข็บมันไปอ๋อนเป็นหอมไปทำพุนแล้วมันมีน้าทับปอนเกาอะไรนั่งมันนี่กับชิได้แต่เห็ดหูนูนี่เลยแต่เดิดเห็ดหูนูก็เอานะเนะาะ เด็ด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 พุทธพุทธพทธเฮ้ยสนะเวยไดดได้งามได้หนิงามด้นิบังสืจับันเือบุมันหักเออนี่ไหนนียกลกลนี่ยเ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 นียเนี่ยเนี่ยเี่ยเ่ยเียบังพุ่ยน้อังบเเหทนูได้ ไม่ลบบดงงมมล้มยากอาบปีหนเป็นบอ่เจ้โอ้นเฮียจับบันจับจบนันน้อยนึงก็จีจับเธอขึ้น,น,น,นไปกันเออไปป้าทำมันหักออกแกมือหื่นดิเนาะเนาได้เอาเด่กโตนาน้โตนานๆก็โตน่นะ อเฮ็ดหัวนูนี uh, ่ก็นักหนอนเอาเอาลูกนนะลไปเเอนี่ท่ากีบนะอยงเสียใช้จเห็ดเหือดมันมันกันน้ำไว้มันมาแล้วไหมล่ะ เพชรยังล้วเอาฮะนะเพชรอางมันตะคอยเอาไหมเอามม่ตะคอยเอาหนึ่งใหม่เอาให้เยียบ่ขึ้นทังเะมาขึ้นนีจับนได้นีจับน่ดีขึ้นนี่รถนี่นะเอานี่นะให้หม่เอาขึ้นขามันบว้งกูอยู่ัขาสัน กระจับมานี่นี้กระจับนี่านี่จับคุ้งนกอนี้โอ้งามเลยงามนกงง่ามไมได้ีดเลยวะเนี่ยเขาทำแกงโหบ่งตัวนี้นะเรือแต่ทอเดียวนี่เขาเอามดเป็นวาเออพ่อคือการด้ให้วูโได้ซดอกนี่ได้ลายไปยังไมหล้น

อยากไปเองมองหนึ่งพี่น้องจะไปอีกมองหนึ่งวันนี้ออกกำลังกายมือๆนะเพื่อสุขภาพเบ stat, Stuff, al, ื้องคนมาหาเหตุคนมาหาเหตุขี่รถยังแม่ มนเงายางไฟนำกานมงกีนี่บริด้ดมกันมาสูเออยแงหมาเดียวนัมามีแห้งอันเสิโอเคไปหน้าม่ิไปหน้าได้ไปดอนดอนดอนหน้าทางเคียวไปหาเห็ดอันนี้ก็หวย้างดง คอย่กักระทือนี่คอยไปเอายังแกสุอันซอยหมากม่วงไกชุกม่มวงเอาบุยางนะเอ้าไอยางพาราขี่ก็ยังไม่เห็นเห็นบ้าจืดเป่ากโชคดีฮันโชคดีฮันไปไปขี่ได้กระพอเฮ็ด

ขึ้นอดบ้านสิละพีน่น้องเอ้ย,อยต่างประเทศยางไปมากอะคืดว่าจินตนาการว่าโอ้นิทาน่านขอยงางออกไปหน้าขอยเพราะว่า,วาขอยอยู่อยู่ล่าทั้งใต้นี่บ้านขอยังอยู่ไก่เเข้มเขมผู้น้อยหนึ่งผู้เสียงทองผู้กิวแท่นั้นแหละอยู่ไก่อ่าบัดพ่อเฮ็ดจต่ทิศไทยแบงนี้ ใ้มีกเอาหเ่ยมันเลยเอาเลยเอาคือบเอาวะโอ้หนี่เ็เอาเลยเอาเลยอันนี้เนเอาเอีาเอาแล้่เคยนี่งเห็นเ่เอาผุกมาธนาโบราณเห็นเลยได่หรืออืมได้โอเคได้เห็นโอ้ยบ่มาทางนี้กเด่นปัดภูชิดาก็จะบังไม่เคยก็บ่เห็นเลยป้าูชิดาไปหางไนก็ไปพ่อ เอาเอาเลเนเอามดล่เน่ะเออเจ้าหนา่มาไเนี่ยเนาะไปด้้านหรอฮะเลยข้อแก้ง่เดขึ้นนีะโอ้คอนดนี้เซยเนาะอันนี้ก็คือเฮ็ดคือก้านนี่นีจะเฮ็ดง เน่เดีเยวเดมาวเด้คง่มงียวอมันมันอากาศเย็นมันก็จะเป็นซีน่หน่อยนึงเออโอ้ค่ะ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 อาเดี๋ยวไปคัะคักค่ะนี่มาเลย มาเจ้าอีหนึ่งใดพ่อแกงว้วยได้ขาวอะไรล่ะมันนะมันหักเกียนแบบเบิ้งให้เป็นควันตาไไปตีได้ผ้าหนึ่ง นี่แท้เห็นดิเห็นดิเห็นดิแน่นครับมานท่นกระต่ายด้วยแหละนี่เาบงคุยคนตาเห็นวะว้วเอาแม่พลงเอาน้าดเลยปานใช้ขุค่ะบาทอ งามเลยงามเลยค่อยอานะแตะก่อนนั่นเลยเนาะดบ่คนละคนหคนละคนเอาไปเลยแบนนะบยังไงอ่ะเก็บมเน่อยเี้เมื่อมาครูเอาอย่างนีนันนึงยไปขนาดน้นคิดเออุดจุดปั้งนาคนนึงสองเอาบอลเอาทางแดงๆแค่นี้สองสเออหนึ่องสก็มันดำเนาะ ดังเลทงๆเอ้าซื้อจอให้ีแหลมันงามเลยท่ดงงามเลยสองจุ่มเลสองจุมเห็ดในต่างนพอมันเย็นอากาศเย็นเคียเขาุ่นอยู่พุ่นคอผึปียกัคอยอย่างมาเบิ้งเห็ดแต่ว่าเบิงเบิ้งคอนแล้ละอ้าไปเลยมื่อวานจะไปทางไหนบะยังมามามาเลยมานี่ริงัทีเดวกว่าแมันค้นไปดก็ว่ามันคิ่นไปเเ เพียเ่อคอมัดเมียนใ่ห้มันถึอทีุ่่นมันง่ามโอ้ใบซองเงายหม่ใบแกงเลยค่ะเนือแกงนเห็นคุตาง่ามเลยค่ะตาเขกินเห็ดขนาดไนกิมกินมูกินบวเองวกินบวอกินบวเออนะ

เอามันมีบอลคามเพราะว่าหันยางมาแต่ดนอุกุ้ยเรือเรือเมงใหม่กินนะน่ากันได้พ่อได้บาดได้เสียใครได้นอมีคอนหันได้ทั้งหมคอนเห็นคอนจำเห็นมยังมันการเป็นตาซิมี่ห Đây có đây càng chơi nó. Càng đấy. này bà lẹn, càng ai một

เอาเ่ยหนึ่งเอาได้หนึ่งสองสามเออไปมันไม่อยู่นี่แม่ปาดเบิองเลดเถอเดียวขอกว่าถูกเฮ็ดยังไงยา่เธอพี่น้องเมียเขาขึ้นตาดีแต่เขาบอกว่ามันพอเอาเอาอยู่นี่ก็พอเอาเขบอกเจละ เอาถแงงเบหันแงงบจับมาแงมาทายุบพลคนไปไนี่เอม่เอาเอาหนาจะออกน่อยนึงเออหนึ่งสอได้แกงได้ได้แกงละเอามามาบุกขาเออวันใดก็ไดธรรมศาสตร์มาเลยมัจันทร์สีันทร์สหนีดเออเออออมันมาเยโอยพงามงงามมันอยากแกงน่อยหนึ่งขึ้นมาพูดถ ข้อตัวนี้มันเกิดว่าในตีนไอ้กิ่งคมันตายจะเมดเมคือบุมาอ่ามาพี่หนึอากมลงนอนี่มาซอ่งองอาเป็นจอตัวนี้บอตัวนี้ตัวนี้กำลังป้าป้าเนอะตัวนี้นอกเหนว่ามันตายนะขอนี่ตั้งเกิดอีรีจนอันนี้ตอนนั่นกรปูนึงนะฮะนะะปูนีบมอันที่อ่าเธอ มียคอยแนมเห็นเอาบออาออกส่เนี่ยหันโหลดหันนะ้นี่อเออใสนั่นได้แล้วบล็คุอ่าพี่น้องเบัดสี่ได้หั่นเัดีด่เนาะมันยางเนาะขอาวามนายสองไ้ เออฟาตัวอู้นองนนดอกไอ้ก่มันตายเห่นบอดอกนึงอยังนี่เา่าลืมด้เขลอยนาบเป็นเน,น,น,เนานไอ,อ,อ้ก่งบอกมันตายมันตรงมีเสือมันมันก็ตรงมีดอกแหงวะงะนั่นโอ้ง โอ้ม่เองเ็าเอาเอาเาันั่นที่เอามีดหูเฮ็ดทางไนก็เอามีดเงาะใหม่ก่อนเอามีดทางงาเลยอกเฮ็ดก็เฮ็ดคาเดียน้าบางทีละจโกไอยูด้เกะเ็โโอยู่ เอดบันเออเลนใช้กระตาแจ่วเลยนะเต็มวันไหนนะวันาที่เป็เกิดนันคนบมมากหอนนี่นะบอกไม่ไปว่าหอนกวิแล้วงาเลยเนาะมางาดก็ได้กว่าขี้หมูเหมูล้วอยยหมูคอยมายงใดก็ได้มากกวขึ้นมากเลยเข้ามายงใดกันได้ค จูบอดิขามันเอาหมดใบเชือมันแน่เออขอกรป๋าเราทั้งเชือกว้แน่ดอกขนาดนั้นเลยตมันเบิ้งนี่เปิกับลูกมือนั่นเอามายมายมายมาแ่ายหัวันงามธรรมชาติงามงามแลยอ้าว อใช่กรตาจบมียังจมันใช่แ oh, ล okay. so ้วนะมันสิเลามันสิเท่ไปช่มงไช่ยังไงเนี่เต็มไปวเหอาที่ใ่ช่ใช่กันเอาใช่กันไ่้นะสีขาวผมมากเขายกหัวทีสุดี้เอาไหนเอาเอาทำไมนี่มาเนี่เออนึ่งสเอ้ค่ะวูบเกิดเาเลยบาดชีบาเห็นวันนะเกิดอยั้ คนเออไปตายตายโอ้งามจมพูดงามเลยนวมอเจี่าอยแมนะไรแมนเทนั่นหรโอ้มันงามมกงามแชงามมาปลาเอพี่น้องเบิ่งแมนยงกว่เรสิคัไปแล้วไปแห้งเบิ่งเดินนี่คนคนว่ามาเอา งามแค่ไหนบ่าตีที่บ้านงามกว่าเอาเถอก่อนป้าถือมางามเถอะเฮ้ยเคยบอกจนเลยเคยได้้าถืองามไปเลยเขาไ่หเลยเามหยังไม่อาเายใหญ่่นนี่ปุ้ยนอกจากตาเจ้าอันนี้เขาได้ดอกหน่อยได้กันมันเขาไมนใหญ่หมดอะลูกป้าถือมางามเอาเห็ดเใครใครดอ Ừ, เออว่าาเออตนนี้เป็นไครเออหนึ่งสองสามแบนแบน,แบนมาเนี่ยมันมานอนนึ่งเออว้าทงง่ายขนาด่นง่ายง่ามเขาบอกนะจเอจ้าเลยเด้ว่าขาจุ่มงมันเขตยั้งคอยว่าเอามีเ,ามเราคนแนนเห็นอีกโอ้โหมีไฟบ้าอึงบุมี่นะเห็นอีกนี่นมันเไกล้ะคังเห็น

มาเด้อมาเด้อมาเอาเฮ็ดพี่น้องเลยโอยมีแต่ดอกง,งามจุนพูนอยู่พูน่ะเออเถองามงาม

นี่จะเอเข้าบ้ได้บออาเดยได้ยงไได้เหยรับอ้าวบันดมืดไปห้เ็ดมืดไปนะฮใช่เรยแพทยเอ็งเร้ไปเห็นี่เรีแท้ได้หั่นดำอ้นี่วะอ้นี่นี่่หั่นนี่ไอุ้้ เห็นมดวันเราีพน้ำพุนนดค่ะอ๋อก็เห็ดมดเลยนี่ก yeah. okay. ็แม like> ah, ่นาแม่ปันเล้ับบนกหลผนน้อยน้อยอันนี้ตัวนี้น้ำหนจะงอนเออคอยเห็มดพูดแมันเกิดมันซุ่มอยู่นี่แค่น่ะมีงใกายอะไรนะคอยว่ามันีเงเห็มาทาฝูเด้ เอินักปาดมาโอ้เขาเขามันสุดคอนนี่เขาจะเพาพอแล้วได้แก้เสื้อใส่เคเนาะอ่ะนี่ออาเพื่อนเลยเนาะโอ้ในในทงมีองในทงเ็ดอันนี้เห็ดนะพี่น้องดอกบางใหญ่โตโตโตทายเนี่ยนะพี่น้ามันก็บรดแก่ริเนะกินแ่บอยู่ น้องก็มีแต่มีดอกจูมมีดอกจูมนี่งเงี้มีดอกูมโอ้รลายชายผู้เทากินไม่อุมเป็นไม่กี่ดอกเนี่ยน่าตอนถ่ายดึงเนาะถ่ายไว้แป๊บนึงดอกบ้านนี้ของว่าโอ้ยนี่ดอกไง